สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม Fc Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาในคอนเทนต์นะครับ แนะนำการเตรียมตัวนะครับ เตรียมพร้อมเพื่อรอรับกิจกรรมใหม่นะครับ ที่จะเป็นการอัปเดตใหญ่ในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ ว่าเราควรจะเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับ แต่เนิ่นๆซึ่งจริงๆ อันนี้ก็คลิปนี้ก็ค่อนข้างลงช้าแล้วนะครับ ก็จะบอกวิธีการเตรียมตัวสัก สี่ห้า ข้อที่ควรทำนะครับ แล้วก็จะแจ้งข่าวดีนะครับ ในท้ายๆคลิปว่าจะมีข่าวดีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ที่เป็นประโยชน์นะรบกวนติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมทุกการติดตามจะมีความหมายมากๆครับผม ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนกว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย ก็วิธีการเตรียมตัวข้อแรกนะครับ ก็ไม่ใช่อะไรที่ซับซ้อนครับง่ายๆ เพื่อนหลายๆคนก็อาจจะทำกันแล้วด้วยเนาะก็คือ การขายนักเตะในทีมออกให้หมดครับ ขายไปเลยครับอย่าไปเสียดายเนาะไม่ต้องไปรักนักเตะตัวนั้นตัวนี้แล้วเก็บมันไว้นะครับ ตอนที่ผมเล่นแรกๆอ่ะผมก็เคยแบบว่าเสียดายซื้อมาแล้วเสียดายภาษี สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับปรากฏว่าลงยับยับเลยครับผม เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเก็บไว้นะครับ อย่างนักเตะผมตอนนี้นะ ผมขายทิ้งหมดนะครับ ใช้แต่ตัวที่ซื้อขายไม่ได้ไปก่อนนะครับนี่ครับไอ้ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นตัวเก็งกำไรนะครับผมนี่ เพราะว่าราคามันน่าจะขึ้น แต่ว่าใครเห็นแล้วอย่าไปเสี่ยงตามนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ แต่ประเด็นก็คือให้ขายนักเตะออกไปก่อนนะครับแล้วถ้าเราไล่ดูครับ ก็จะเห็นแล้วว่านักเตะหลาย ๆ ตัวราคาเริ่มลงแล้วนะครับนี่ครับ เริ่มหักหัวลงแล้วนะ เห็นไหมครับ แล้วก็ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สี่ วันเนาะ มันก็จะราคาลงอีกเรื่อย ๆ ครับ รีบขายก่อนเนาะ บางตัวยังลงไม่เยอะนะครับ เราก็ขายไว้ก่อนนะ เพื่อไม่ให้เราจะเสียใจภายหลังอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วถามว่าแล้วเราจะไปซื้อนักเตะเข้าทีมตอนไหนนะครับ หรือแม้กระทั่งการเก็งกำไรนะครับ จะไปซื้อตอนไหนนะ ช่วงนี้แนะนำให้งดการซื้อก่อนครับ หยุดซื้อไปเลยสัก สี่ วันนะครับ ไปซื้อวันที่กิจเข้า ช่วงประมาณแปดโมงเช้าเงี้ยครับ ซื้อได้เลยครับ ช่วงนั้นราคามันจะลงจนสุดๆแล้ว คนจะเริ่มทยอยกลับมาซื้อตัวนักเตะในตอนนั้นกันนะครับ เราก็ดักซื้อเลยสักเจ็ดโมงแปดโมงเช้านะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าราคามันจะสูงอยู่ไหมนะครับ ส่วนใหญ่กิจใหญ่เข้าแบบนี้ราคามันจะลงต่ำแล้วมันก็จะเด้งขึ้น ขึ้นสูงได้ของมันเอง ส่วนการเก็งกำไรนะครับ อันนี้บอกคร่าวๆเลยนะครับ เพราะว่าไอ้คลิปเก็งอะไรสัปดาห์นี้น่าจะยังไม่ได้ทำนะครับ ก็คือให้เล็งไว้เลยครับตัว top top ในตำแหน่งของมัน ซึ่งเป็นตัว top สามเลยนะครับ top สาม top สี่ top ห้าก็ได้ แต่ต้องเป็นตัวที่คนใช้งานได้ดีนะครับ การันตีว่าจะมีคนมาทยอยซื้อกลับนะครับ ราคามันจะเด้งสูง เช่นตัวไหน เช่นพวก ซี เอ เอ็ม สองเท้าอย่างเงี้ยครับ อย่างชาตันแบบนี้ หรือว่าตูเล่อย่างเงี้ยครับ การันตีว่าเป็นตัวท็อปของมัน หรือถ้าราคาถูกลงลงมาหน่อยก็อย่างตัวแชกี้อย่างเงี้ยครับ ที่ โอ วี อาร์ ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ หรืออย่างดุงก้านี่ก็น่าสนใจครับ รอราคามาลงต่ำกว่านี้นะครับ ในวันพฤหัส ปัจจัยนะครับที่จะทำให้ราคามันยิ่งลงก็คือการที่เดี๋ยว อี เอ ก็จะมีการ spoil นักเตะล่วงหน้านะครับ สักวันพุธเนี่ยเราน่าจะรู้บ้างแล้วว่าจะมีตำแหน่งไหน โอ วี อาร์ เท่าไหร่มาบ้างนะครับ ตำแหน่งที่ อี เอ ปล่อยหลุดออกมาเนี่ยครับที่ spoil ออกมา ตำแหน่งนั้นนักเตะในในตำแหน่งนั้นก็จะจะราคาลงเยอะนะครับ พอลงเยอะก็เป็นโอกาสของเราที่จะไล่ช้อนนะครับ อย่างพูลิสิตอันนี้ก็เป็นตัวเล่นได้นะครับ จิโนล่านี่ยังราคายังสูงเกินไปนะครับ ไม่น่าเก็งกำไร อย่างฟอร์ลันนี่ก็น่าสนใจนะครับ หรืออย่างจอห์นเบสอย่างเงี้ยครับ ราคาเริ่มลงต่ำเยอะๆแล้วอย่างเงี้ยครับ ย้ำนะครับ ให้ซื้อในวันพฤหัสนะครับ อย่าซื้อเร็วนะ อันนี้คือคำแนะนำข้อแรกนะครับ ให้ขายนักเตะออกแล้วก็เก็บเงินไว้นะครับ รอจังหวะลงทุนนะครับ ข้อสองนะครับ ให้สะสมเพชรไว้ครับ ถ้าไม่จำเป็นไอแพ็ค สามพัน เพชรนะครับ ไม่ต้องไปกดแล้วครับ ถ้าเราแลกจิ๊กซอว์อะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ เก็บเพชรไว้นะครับ หรือว่าถ้าใครเป็นสายเติมเนาะก็เก็บอ่า แต้ม FC ไว้นะครับ เพราะว่า confirm แล้วว่า หนึ่งร้อยสิบสาม มาแน่นอนนะครับ แนวโน้มนะครับ แพ็ค สามพัน เพชรเนี่ย โอ วี อาร์ up ขึ้นแน่นอนนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในข่าวดีนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อสาม ให้เก็บนักเตะไว้นะครับ หมายถึงนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้ครับ ที่ปกติเรามักจะไปแลกแต้ม ศูนย์สี่ นะครับ ให้เก็บไว้ เพราะอะไร เพราะว่าสันนิษฐานว่าน่าจะมีแต้มใหม่มานะครับ แต้ม ศูนย์สี่ นี่จะใช้ไม่ได้แล้ว นี่ครับ จากข้อความที่มันบอกเนาะ จะหมดอายุหลังวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ และจะใช้ไม่ได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นนะครับ เลยแนะนำให้เก็บนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้ไว้นะ แล้วก็มีแนวโน้มนะครับว่า โอ วี อาร์ ที่จะใช้ในการแลกครับ น่าจะต้องปรับสูงขึ้นแน่นอนนะครับ มีช่องต่างประเทศเขาทำมาไว้ว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ จาก หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า จะได้ ห้า แต้ม หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด ได้แค่ สิบ แต้ม อะไรประมาณนี้ครับ ต้องรอดูนะ อันนี้เป็นแต้มจิ๊กซอว์นะครับ เนี่ยนะครับ เปรียบเทียบกับจิ๊กซอว์เดิมนะครับ เพราะว่าแต้มจิ๊กซอว์มันก็ปรับขึ้นแน่นอนเหมือนกันนะครับ แต้ม ศูนย์สี่ ก็จะเปลี่ยนเป็นแต้มใหม่ แล้วก็ปรับขึ้นแน่นอนนะครับ ข้อต่อไปนะครับ คำแนะนำข้อที่สี่นะครับ จะเกี่ยวกับการตีมัดเคลาโน่นะครับ คนที่มีอยู่ครับ ไม่ไม่ต้องกังวลครับ มันไม่หายแน่นอนเนาะ จากคลิปเก่าที่ผมลงไว้ให้นะครับ ใครยังไม่ได้ดูอาจจะย้อนไปดูได้นะครับ แต่คลิปนี้จะอธิบายคร่าวๆนะครับว่า ถ้ามีตัว หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ที่เราอยากใช้นะครับ ย้ำว่าอยากจะใช้นะ ให้เราตีขึ้นเม็ดแดงไว้เลยครับ อย่างน้อยตีขึ้นเม็ดแดงไว้ก่อนนะครับ ส่วนกับเม็ดส้มเนี่ย อยู่ที่ว่าแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ จะเป็นสายเสี่ยงตีหรือว่าสายตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าคุณเป็นสายเสี่ยงตีให้ให้แนะนำเสี่ยงไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นสายตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้รอนะครับ เพราะว่าจากเดิมจะใช้มัดเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ ตัวใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบใหม่เนี่ย หนึ่งร้อยสิบ นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ จะใช้มัดเคประมาณ เจ็ด ตัวนะครับ หรือว่าก็คือ เจ็ดร้อย แต้ม อ่า currency ใหม่นั้นนะครับ เนี่ยนะครับ แต้มแต้มใหม่คือแบบนี้ พอมันอัปเดตแล้วก็แลกได้ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็มีระยะเวลา สิบสี่ วันให้เรารีบแลกกัน ก็ข้อแนะนำข้อต่อไปนะครับ ยังไงใกล้ๆวันนะครับ มันจะมี live stream เหมือนเดิมครับ ให้เรารอติดตามดูได้นะครับ หรือไม่อย่างนั้นก็กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมมาสรุปแน่นอนครับว่าข้อมูลไหนสำคัญสำคัญบ้างนะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปที่ข่าวดีข้อแรกนะครับ มีข่าวหลุดออกมาว่าภาคใหม่เนี่ยนะครับ FC Mobile ยี่สิบหก เนี่ยจะมีการนำนักเตะกลับมานะครับ เขาใช้คำว่า shocking comeback นะครับ จะกลับมาทุกตำแหน่งเลยครับ จะมีโก เจ็ด ตัว กองหลัง สิบสี่ ตัว มิดฟิลด์ ยี่สิบเอ็ด ตัว กองหน้า ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ รวมแล้วเนี่ย หกสิบหก ตัวเลยครับ นักเตะใหม่ที่จะเข้า ลุ้นมากๆครับว่าแบบอยากให้มีนักเตะแปลกๆ ใหม่ๆ เข้าบ้างนะครับ หรือหรือตัวเก่าๆกลับมา เช่นเนย์มาร์อย่างเงี้ยครับ หรือว่าลุงเบิร์กนะครับ เพื่อนๆรอตัวไหนกันอยู่บ้างก็อาจจะคอมเมนต์แชร์กันไว้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างการ์ดนะครับที่ Official แล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าตัดต่อเองหรือว่า หรือว่าต่างชาติมโนนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบแบบ Official นะครับ ผมว่าสวยมากนะครับการ์ดนี้ อันนี้เป็นมิเชลซาวกาโดนะครับของเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับ อันนี้การ์ดเปล่าๆ อย่างสวยนะครับผม อันนี้เทียบกันให้ดูครับว่ามันจะคล้ายคลึงกับกิจเก่า Team of the Year นะครับตอนนั้น แล้วก็ข่าวดีอีกอย่างครับสำหรับสายผู้เล่นใหม่นะครับ Starter Pack ก็จะได้โอเว่นร้อยหกตีเมนแดงให้เลยนะครับ แค่ สิบห้า บาทเองนะ แล้วก็มันจะมีการปรับภาพนะครับ การ์ดเก่าๆด้วยนะ เช่นในภาพนี้ครับ จะเห็นว่าการ์ดทองจะสวยมากๆเลยครับผมเห็นไหมเนี่ยครับผม การ์ดเบลลิงแฮมนี้ก็สวยไหมไหมแล้วก็เวลายิงประตูก็จะมีแบบการดีใจใหม่ๆนะครับ มีท่าทางใหม่ๆ แล้วก็มีแบบกราฟิกสวยๆขึ้นให้อะไรเงี้ยครับ ข่าวดีข้อต่อไปนะครับ แต้มลีกนะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำก็คือให้เก็บไว้นะครับ อย่าเอาไปแลกมัสเคหรืออย่าเอาไปแลกเพชรนะครับ ให้เก็บไว้เพราะอะไร เพราะว่าพอมัน re-season นะครับ ที่มัน re-rank ครบแล้วอะครับ ตัวที่มันใช้แลกแต้มลีกเนี้ยครับซัมบอต้าร้อยสิบนะครับ มีแนวโน้มมากๆที่จะอัพเป็นหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ แล้วก็ตัวร้อยแปดเนี่ยครับอัลจาเบอร์เนี่ยก็จะอัพเป็นร้อยสิบนะครับ จะเป็นตัวใหม่เข้า ที่จะใช้แต้ม หกหมื่น แล้วก็ สามหมื่น แต้มแบบนี้ครับ เพราะอะไร เพราะว่าแต่ละครั้งที่มันอัพอะถ้าเพื่อนๆจำกันได้มันจะอัพทีละสองนะครับ จากร้อยหกมาร้อยแปดนะครับ จากร้อยแปดมาร้อยสิบอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครจำได้ก็จะเป็นโมดิตร้อยแปดใช่ไหมครับ แล้วก็อัพมาเป็นซัมบอต้าตัวนี้นะครับ หรืออย่างอย่างน่าเกลียดน่าเกลียดเลยอาจจะเป็นอัพเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ ถ้าบังเอิญ อี เอ มันขี้เหนียวขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ แต่ยังไงตรงนี้ก็ควรจะต้องเก็บแต้มลีกไว้ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไต่ rank ยังไม่ถึงนะครับ ยังไงให้รีบไต่นะครับ ทั้งสาม rank เลยนะครับ เพราะว่าอีก ห้า วันเนาะวันที่ ยี่สิบห้า มันก็จะรีแล้วนะครับ แล้วก็รางวัลมันเยอะด้วยนะครับเนี่ยมัดเคเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็ข้อมูลสุดท้ายครับ ใครเป็นสายใจร้อนนะครับ อยากลองเล่น patch ใหม่นะครับ อาจจะลองไปโหลด FC Mobile ของเวียดนามนะครับ มาลองเล่นได้นะครับ gameplay ต่างๆ มันก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ก่อนจะโหลดอันนี้ได้ครับ มันต้องมุด วี พี เอ็น นะครับ โดยการไปโหลดอันนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็เชื่อม Gmail ของเรานะครับ กับแอปอันนี้ ถึงจะโหลด FC Mobile ของเวียดนามได้นะครับ ก็คลิปนี้ยาวแล้วครับ ยาวเกินไปแล้ว ก็ยังไงจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ